วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี นี่ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สาม เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ แจก Wallet ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อน กฎกติกาดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุชจะทำ อ่ะ เดี๋ยวสร้างอันนี้ให้ดู ในหน้านี้จะเป็นหน้าการสร้างโค้ดอั่งเปาให้นะคะ ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่นุชเอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าหม้อหุงข้าว อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ส่วนเวลา เวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีอ่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนจำนวนเงิน เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวสร้างตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ คือบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำยังไงก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับน้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ เผอิญว่าได้เข้ามาดูคลิปนี้ หรือว่าเผอิญว่าได้เข้ามา กดติดตามช่องนี้แล้วอยากรู้ว่าพี่สร้างซองยังไงก็ดูตามนี้ได้เลยค่ะ อ่าวันนี้วันนี้แจกอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทละกัน จำนวนคนที่ได้รับมี สิบห้า คน อ่ะ สิบหก คนก็ได้ ยี่สิบสาม กับ สิบหก ใครไม่ดูคลิป บอกเลยว่าคุณหาโค้ดอั่งเปาไม่เจอแน่นอน ส่วนคนที่ถามว่า มันจะต้องแต่ละวันน่ะ เวลาในการลงคลิปคือ เอ่อ เวลาในการแจกคือเท่าไหร่ แล้วก็ คลิปจะยาวกี่นาที คลิปจะยาวกี่นาทีมันไม่สำคัญนะคะ มันสำคัญอยู่ที่ว่าเวลานุชสร้างซองแต่ละครั้ง เอ่อ เวลานะ เวลาในคลิปมันจะหมดก่อนถึงเวลาที่ประกาศการรับซอง อย่างสมมุติว่าถ้านุชบอกว่า แจก ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที คลิปก็จะอยู่ประมาณ สี่ นาที หรืออาจจะประมาณ ห้า นาทีเนี่ยไม่เกินเนี้ยนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครชอบวิธีการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เว็บหรือแอป หรือการเล่นเกมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ ส่วนใครที่อยากได้ Wallet ฟรีประจำวันแบบนี้ก็ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ